โอ้ พูดน่ะโอ้ยังคือถือมีแต่ตัวใหญ่ๆแต่เวทเพิ่นโอ้
ดูบ่ล่ะ
อยู่โอ้ปลาไหลใหญ่ครับนี่ โอ้ปลาคอน
เนี่ยคุบได้
โอ้นี่ตัวนี้ใหญ่ครับนี่กบเอ้ย ทุกคนก็กำลังยามมองกันครับผม เจ้านี่ก็มาสองกันโอ้จะได้สิปลดแล้ว คักแน่เด้ครับถึงแน่ครับ ปลดบ่หวัดบ่ไหวอีหลี นี่ก็คั่วปลดก็สิแล้วใช้เวลาโดนเติบไปได้นี่ทำกินครับนี่ปลาไหลสองตัวครับนั่นน่ะ นี่ก็ผักครับผม หอมแห้งครับปลาช่อนใส่สวยครับผมนี่ตัวนี้ ใส่6-7 ขีดครับ ครับก็ใส่เบ็ดไปเรื่อยๆครับนี่ครับ ก็ใส่ไปประมาณ10 กว่าหลังนะครับผม ก็มากันหลายคนครับสองสามคนครับก็ แบ่งกันไปใส่คนละหม่องนะครับ ครับเปลี่ยนรูปแบบปัญหาปลาจังมือนะครับวันนี้ ขอข้างมันบอกอ่ะขอข้างมัน
เกาะค้างเกาะค้าง
ขอข้างมาหาหัว ที่ครับแล้วก็เสียบบัดเนี่ย ให้เหยื่อลอยประมาณครึ่งตัวครับ นี่นะ
นี่ไง
โอเคครับผม ครับนี่ก็มาย่ำเบ็ดครับผม ครับเบ็ดแมวใส่ไว้
เอ้าปูนตัวคนลอยอยู่ตั้งฝ่า ไปเบิดเนี่ย
กำลังเหลือมันกำลังนี่ เปลี่ยนเหยื่อที่ล่ะ
โอ้โหบ่ติด
นี่ เหยื่อลอยทั้งฝ่า มาเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ
หมดหลายอยู่
หลังที่สองหล่อนครับ ใช่ล่ะเบ็ดอยู่ใส่ ไม่ได้ใส่บ่อยู่นี่
ใส่
ใส่แล้วนี่
ห่างกันไว้
อู้หลังนี่อิหยังล่ะนี่
นี่ดิ
ถือบ่นี่
นี่
กับหมูไปจังซี่ล่ะ
มันเป็นยังไง
มึงถืออยู่บ่เนี่ย หมูเกินคักแต่
งูบ่เลยยัง
โอ้หาบ่
มันเป็นยังไงอ่ะ มันมีบ่ล่ะ
มันหลุดบ่
มีบ่ฮะ
อู้หลุดที่นี่ หลุดที่นี่นี่เกี่ยวจังซี่นี่ อู้ นี่ดิมันเกี่ยวอู้หลุดตัวนี้ เสียดายดิ มาสาโพด
อยู่เอายัง
มาสาโพด
โอ้ยจำหมดอยู่
อู้หลังนี่คือโกงคักแต่เนี่ย หลังนี่คือโกงคักแต่โอ้ยหมูจุดกูดเลยบ่นี่ครับ
ไปใส่อ่ะ
นั่นน่ะ หาแมวมาเบิ่งเบิ่งนี่มันอยู่บ่เนี่ย
มันไปใส่อ่ะ ฮะ
มันอยู่บ่เนี่ยมันคือโกงคักแต่
มันอยู่หรือบ่อยู่แล้วมันคือเป็นจังซี่
เบิ่งมันหาปลาไงมันถือแต่มันคือนิ่งแต่ว่า ดึงเข้าไปในพุ่นน่ะโอ้ยบ่อยู่ซ้ำ
บ่อยู่
หลุดอีกแล้ว
เออ
โอ้ยคุ้ณนายหลาย
โอ โอ้ ก็มันอยู่มันก็ดิ้นเลยเนาะ
หมูจุดกูดอยู่หน้าเว้ย
นั่นเนาะ โอ้ เงืดหลายว่าจบว่า
กบหน่อยนะ
เกลียด
โอ้ หมูพี่แล้ววะเนี่ยลาก
จมบ่ จมมืดบ่หรือไปทางใดผู้ไปสายไปขวาเนี่ยย้อนย่างย่างย่างอยู่นะ
จมโอ้อยู่แมวอยู่
เอาเด้อไหม
เอาดิล่ะ เอาขึ้นมาขึ้นมา ที่ถืออยู่ เอียนบ่
มันอยู่ตรงไหนอะ
ครับหมูจุดกูเลยครับนี่ลากเข้าไปข้างในเห็นยินอยู่หันนี่ นี่ป้าอยู่หยัง
โอ้
ป้าหยังโอ้ปลาคอครับ
โอ้บ่พอบ่พอเอ้า
นี่ละโอ้ใส่ปูนครับนี่ แต้มแรกครับของมื้อนี้ <laughs> โอ้ยหมูไปหลายหลังครับผมกำลังได้
โอ้เกินบ่นี่
มันหมานครับ นี่นะใส่ขวดเรียบร้อยครับนั่นน่ะ
<laughs> เกินบ่นี่
ใส่นี่กำลังโอเคครับ
เกินนี่ดิ
พูดออก
เกินเนอะ
เต็มแรกมาแล้ว พอได้ต้มกินมื้อเช้าอยู่ดอก พูดหลังพูดดึงยิงๆดูครับพูด คือกันหลังพูดก็ได้
พูดอะย่างพูดอะ
ไป เต็มที่สองเข้ามาแล้วครับ
เอาดิพูดไปเลยพูดเอาเลยไหม
นี่โอ้โยบโยบโยบอยู่ครับนั่นน่ะ
ดึง ดึงดึงดึง
โอ้ ครับ ครับ ดึงโยบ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 พวด มาเบิ้งตัวใหญ่ปานไหน
อุ้ย
ใส่งามเลยครับ เอ้าใส่เดียวกันเลยกับตัวบางหันนั่นน่ะ ปวดเรียบร้อยครับนั่นน่ะ มันหมานมาอีกแล้วครับแต้มหนึ่ง แต้มที่สองมาแล้ว สวยๆจานแมวจัดเด็ด เหยื่อเขียดครับ
โอ้เกลียดเอาหมด
เหยื่อเขียดกำลังฮอตตอนนี้ <laughs> ตกปลาหลายครับกระเบือครับอยากกินปลาคอครับมื้อนี้เลยออกมาหาใส่เบ็ดครับ ปลาอยู่ห้องปลาตากแดดทั้งปลาตะเพียนทั้งปลาสมครับเยอะครับ
เนี่ยเกลียดเนี่ยเกลียด
เบื่อละ ลองมากินปลาคอบ้างอยากกินต้มปลาคอ มื้อนกับสิว่านแหต่อแล้วครับนั่นน่ะ มื้อนี้ก็สิเปลี่ยนรูปแบบกันหาอยู่หากินอีกแบบนึงครับผม ไปครับลุยกันต่อขั้นต่อไปครับ อันนี้หล่อนเปลี่ยนเหยื่อเลย
หมดตัวนี้
เดี๋ยวหลังต่อไป
หลังนี้
หลังนี้ยังอยู่
เงี้ยหลังนี้
โอ้หลังพุ่นถือกพุ่นนั่นน่ะ
โอ้หลังลอยลองลอง
หนวดหนวดอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งครับหลังนี้แต้มที่สามครับ ของคืนนี้ โอ้ นี่ครับ
จวดจวด
จวดจวดจวดโอ้คนม้วนครับนี่นี่นี่ นี่ยวบยวบยวบโอ้โห ขึ้นมาขึ้นมาจิรุด โอ้ปลาอยู่นี่ใส่เดียวกันหมดเลยครับนั่นน่ะ ขุดเรียบร้อยมาอีกแล้วแต้มหนึ่งครับผม นี่ โจเกียร์น้ำ โอเค ขอข้างวับเรียบร้อย หอยโอ้เกี่ยวมันมาเนี่ย
โอ้เกี่ยวเขาเลย
โอเคครับทะลุหลังต่อไปครับผมยังแล้วนี่ถือบ่นี่โอ้บ่ดินบ่ยังเลย โอ้ปลาคอครับถือกระโดดแล้วครับจนตายใส่ถือแต่ใส่เบ็ดพุ่นแล้วเนี่ย
ตายเลยบ่ โอ้ตาย
โอ้แข็งกระเดืออู้ตัวนี้ตัวงามอยู่เด้ ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ก็ทุกตัวโหลด
เยอะ
ใส่งามกว่าน้อยหนึงครับน่ะ กินแต่ยามใดบุแข็งกระเดือ
โอ้ตายฮะ
บ่เป็นหยัง
โอ้ แม่นบ่ล่ะ
โอ้ตอนนี้ก็จมนี่แหละบ่เนี่ยหมูจุดคูดเลยบ่เนี่ย เอาเบิ่งถือบ่นี่
ไปใส่ละ ไปใส่ละ
จักมันลากลงหลุมแล้วบ่ลงหูแล้วบ่เนี่ย โอ้อยู่บ่อยู่บ่คือดึงไอ้ซั่น ไปไหน
บ่อยู่
บ่อยู่ซ้ำโอ
บ่อยู่
้
โอ้
ทำไม
บ่อยู่เลย
ป้าเพิ่นครับเดี๋ยวไปให้เพิ่นมาสิเบ็ดนำกันครับ มาคนละเส้นคนละทางก็มาเจอกันอยู่นี่ นี่เบ็ดเพิ่นถือปลาครับผมจะเอาไปให้เพิ่นครับ ใส่งามอยู่ดอกงามก็ ใส่นี่คือสิประมาณครึ่งกิโลได้ครับนั่นน่ะ ใส่สวยอยู่ ปลาเป็นถึงเบ็ดอีกแล้วครับผมอู้มีแต่ตัวใหญ่ เอาขึ้นมาขึ้นมา อู้ พูดน่ะอู้ยังคือถือมีแต่ตัวใหญ่แต่เบ็ดเพิ่น
เออ
ออด ถือไปทั้งเบ็ดเลย
บ่เอาออกรถ
เอาออกเลยนะ
ออกรถ
เอา เลี้ยงถือไปให้เพิ่นครับ
ต้องถือดอก
อู้ตัวนี้ใส่เกือบโลครับตัวนี้อู้โลเลยแหละครับตัวนี้เนี่ย ใหญ่แห้ง เบ็ดเพิ่นนะครับมันเบ็ดผมใส่ย่ามให้เพิ่นซื้อ เอา
เอาจกมา
สองตัวโอ้ยเฮาได้แต่ตัวหน่อยเขาเจ้าได้แต่ตัวใหญ่
จกเกียดมาจกเกียดมา
ฮะ ก็ให้เพิ่นคือเก่า เดี๋ยวปลาไปเพิ่นนำครับจำได้อยู่ดอกก็ปลาตัวซ้ำใดจักตัว เอ้าอู้สามหลังสอดเลยครับ เบ็ดเพิ่น อย่ามันหลุดก็เลยย่ามให้เพิ่น บ่เป็นหยังดอก ครับนี่ครับปลาเป็นยายแปะครับผม มาย่ำไหนก็เจอกันย่ำนั้น เบิ่งปลาเพิ่นได้โอ้ย
แต่แล้วแต่แล้ว แต่แล้ว
ได้หลายเติบตัวเนี่ย
ปลา อืม
กู้ปลานิลมีตัวงามๆพูดอ่ะโอ้ได้ความนี้ละ
อืม อืม
ถือว่าเจียมเหรอครับ
เที่ยวเที่ยวเดียว
เดี๋ยวเดียวเนี่ย
เออ
โอ้ยังบ่ถือใจปานใดดอกเนาะซ้ำนี้เนาะ
อืมยัง
ปกติรอบนึงนี่บ่ เต็มลังโฟมแล้วปกติเจ้า
ไทยสิ
ไปซี่เลย บ่เป็นหยังเอามื้ออื่นเช้าจังแก้โตไหมเพิ่นพยายามเบ็ดมาครับโอ้กบกินเยอะเกียดหน่อยว่ะโอ้ยใส่กำลังใหญ่เนาะเนี่ย
อืม
เนี่ย
กำลังห้าม
ได้ปลาสองกบสี่พุ่นน่ะ โอ้สงสัยต้องพยายามมึงก็ว่าล่ะ กบกินง่ายดีเนาะ ตกทาครับ
นี่คุบได้
โอ้นี่ตัวนี้ใหญ่คักนี่กบเอ้ยเยียบเลย
คูเป่า
อุ้ย หลายตัวแล้วกบ ปลาคอตีย่ามให้เพิ่นครับนี่ มันมาแล้วมันนี่พ่อใหญ่แป้เจ้า
อันนี้ แล้วใส่เบ็ดกบมัน
ใส่เหยื่อเขียดนะใส่ได้ทั้งหน้าน้ำมันตื่นนะ
ใส่เนี่ย ใส่เอาอันปลาคอแล้วมัน กบหน่อยมันกิน
เข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปรากฏก็ได้สองตัวตัวงามอยู่
มึงเหีย กูแต่มึงอ่ะ มึงนอนใส่วันนี้มึงนอน
เข็งเมียใหญ่ดีเนาะโอ้
เดี๋ยวก็โตนะมึงอ่ะ
ปลานิลเนาะ ใส่กำลังพอดี
ที่เขามากลางนี้คือแต่นั้นจะไม่ตายบ่
ได้หมดบอกหอยครับนานๆนี่ก็ออกมาย่ำเบ็ดรอบที่สองครับผม จากรอบแรกได้สี่ตัว นี่ก็อีกรอบหนึงครับ มาเบิ่งว่าสิมีแต้มอีกบ่ครับรอบนี้ ปรากฏว่ายังคะแนนไปยังคัดตั้งอยู่ครับผม เขียดยังลอยอยู่ โอเคครับทะลุนไปเรื่อยๆครับผมคุณ เบิ่งได้สองคำหลังนี่ครับโอ้ลากกับปลาครับอยู่บ่บูนี่
ไปทางใดล่ะผม อ่า
กลัวอยู่ให้บูนี่
เฮ้ยอยู่แต่ละไปทางใดนะ
โอ้
ดูบ่ล่ะ
อยู่โอ้ปลาไหลใหญ่ครับ
เฮ้ย
นี่
ไหลเหรอ
โอ้ปลาไหลอย่างงามเลย ครับนั่นน่ะโอ้ ใส่สวยเลยครับโอ้ สำคัญกับของตาแปรเลยตาแปรก็ได้ใส่นี่แล้วมั้งหันนะ ครับ เก็บเข้าข้างเข้าข้าง
ปวดออกอะไรบ่เนี่ย ฮะ มันกลืนบ่ดึงออก
มึงจะล่ะ
ดึงออกดึงออก
กินเลิกบ่กินเลิกก็สิตัดออกครับ
กลืน
บ่เลิกดอกบ่เลิกดอกดึงออกได้อยู่
ดิน
อยู่ผมก็ดึงเขาฟังอยู่แล้วหลังนี่ หลังนี้ของหันก็ถือปลาขออู้อยู่ครับอยู่ครับตัวนี้
ไปทางใดอ่ะ
แล้วมันเป็นปลาหรือมันหยัง
มันยัง เออ
น่าจะปลาละมั้ง
นี่มันโค้งเข้ามานี่ตอดนวดนวดด้วยนะ
ดึงขึ้นมั้ง ดึงมันปลาหรือมันปลาไหล โอ้ปลาคอน
โอ้ดึง
ใส่สวยครับ นี่ รุ่นนี้ขวดเรียบร้อยโอ้ใหญ่ขวดเรียบร้อยอยู่เด้อเนี่ย หลากก็ฟังว่าแต่ปลาไหลครับผม ผลสุดท้ายเป็นปลาคอ นี่ใส่งามเลยแหละครับแต้มที่สองครับของรอบที่สอง สะสมแต้มไปครับผม
ว้า เกาะหยาแท้
ครับบรรยากาศยามกลางคืนครับผมเสียงกบเสียงเขียดห้อง เต็มเลยครับ
โอ้มันเกาะหนวดนี่เหรอ
ถ้าแล้วบ่ อ๋อตัวเปลี่ยน มัน อ๋อตะแปะมาย่าเบ็ดครับผม เป็นไหนได้เพิ่มไหมโต อุ้ย
คือของเจ้านี่
เนี่ยถือมองไหนอ่ะ
นั่นน่ะ โอ้โอ้โอ้
ถือต้นไหน
ออกเบิดแล้ว
ป๊าด เขียดมาหลายคักแท้
เดี๋ยว
ถืกหยัง ถืกกบบ่ แม่ปลาไหลของเจ้าแม่นบ่ หรือเอาไปเก็บล่ะ
ถืกของเจ้าเนาะ
โอ้ มันมีสองตัว โอ้ เพิ่นยามให้ครับ นั่นน่ะ แต่เพิ่นยามให้ก็ยามให้เพิ่นเลย ปลาค่อสามตัว มีตัวใหญ่ ทีนี้เพิ่นก็ยามให้ปลาไหลตัวหนึ่ง
ว้า
เอ้า เมียจับใส่
นี่ เอา
เพิ่นยามให้ เอาแม่นตัวนี้อยู่บ่ เอ้า
จับ จับ
โอ้ ว่ามันงูโลด โอ้
ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ
ขอบคุณนะครับผม
ได้สองตัวนะ
โอ้ โอ้ นี่ของเพิ่นที่ว่าเพิ่นถืก ของเพิ่น โอ้ ใหญ่อีหลีครับ สองตัวแล้วบ่
สอง
โอ้ย ปลาไหลมีตัวใหญ่ อู้ อู้ นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะเนี่ย สองตัวนี่เกือบโล โล โอเคครับ ก็ดึกแล้วครับ ประมาณตี 4 ตี 3 ตี 4 ครับผม นอนก่อนจักตื่นหนึ่งครับ เดี๋ยวแจ้งมายามเบ็ดต่อกันครับผม ครับ หม่องนอนมื้อนี้ โอเคครับผม ถ้าลุ้นกันยามเช้าอีกครับ นอนแล้วครับผม ครับนานาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้าครับผม ครับ เป็นบรรยากาศอยู่หมายใส่เบ็ดครับผม เช้านี้ก็ฝนตกครับ บ่ได้ออกไปยามเบ็ดเลยครับผม ครับ ทีมงานก็ออกไปยามมาครับ ไปเก็บกู้มาก็บ่ได้จักแต้มเลยครับผม ได้แต่มื้อคืนนี่ล่ะ ครับ ทุกคนเพิ่นก็กำลังยามมองกันครับผม เช้านี้ก็มาสองคันครับ มาหลายหลายคนอยู่ครับ เพิ่นก็ทั้งหว่านแหทั้งลงข่ายครับผม ฝนตกครับ น้ำเต็มเลยครับ เละหมดทาง ครับ เบิ่งผลงานยามเช้านี้ครับ ผลงานเมื่อคืนนี่ละ ครับ สองอูอยู่ดอกครับผม ขอมีโตมงามครับ ครับ เบ็ดประมาณ 70 หลังนี่ครับ <laughs> ได้ส่ำนี้ครับ ยามคนละทางครับ โอ้ ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับ พอได้กินอยู่ดอกครับ ฝนบ่ตกของไคอยู่ โอเคครับ ไปเบิ่งกันครับว่าสิไปทางใดต่อมื้อนี้ ครับ ฝนก็ตก ครับ ฟ้ามืดมาหมดเลย ครับ ผลงานเพิ่นไปยามมองมาเช้านี้ครับผม นี่ โอ้ นี่ครับปลากดโอ้กดตัวใหญ่ดีครับ กดนี่ปลานิลใหญ่ครับเนี่ย ใส่นี่ฟานเลยครับเนี่ยปลานิล มองทีเพิ่นที่คักขนาดมองทีเพิ่น อู้ย ได้หลายอยู่เด้ครับ นี่ มองทีเพิ่นโอ้ยจะได้สิปลดแล้ว คักแน่เด้อ พูดว่ามันดอกฝายเอาโลด อุ้ยขาวหน่อยคักขนาด บนรถก็ถือ รถปลากระแยงครับนี่ คักบ่แน่เลย มองใหญ่เพิ่นก็ได้ปลานิลตัวงามอยู่นี่ทาอยู่ ครับเบิ่งมันปลดปลาแล้วครับของผมบ่ได้ใส่มองครับมาบ่ทันเพิ่นมันใส่หมด ไปยำมองมารอบนี้ครับ โอ้ ลูก
ฝุ่นมื้อเช้า
ขาวว่าตะเพียนเอ้ยปลานิลตัวปลานิลหรือปลาหยังปลากาตัวนี้ปลาดบ่ใหญ่แต่ว่าปลานิลน่ะโลด
กา ปากกา <laughs> มื้อเช้านี่ ไปมารอบที่นี่รอบที่สองนี่ไป้เอา
อุ ย ตัวใหญ่ครับ มองเพิ่นครับ เพิ่นคั่วปลาไว้ตากแดด เออรับออเดอร์เต็มเลยเนาะปลาคั่วก็ได้ บ่หวาดบ่ไหว
รับออเดอร์
อุ้ย
สร้างก็สร้างไป
ตัวนี้ก็ปลดจนเมื่อย <laughs> สางจนเมื่อยแล้วเนี่ย
นี่ก็ปลารถ
โอ้นี่ก็ปลากากันตัวนี้เพิ่นเนี่ย
ปลารถเจ้าไว้ไส
กาปลาเข็งเนาะ ตะเพียนก็มี ผลงานเช้านี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกเพิ่น ก็บ่ค่อยหลายปานใดบ่คือทุกงวดเนาะ มาทุกงวดนี่ขาวมันดอกฝ้ายแล้วเนี่ย จังได๋ดอกจักสิลงบ่น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าว่าสิกัดด่างว่าแหน่เนี่ย สถานการณ์บ่ให้เลย คั่วปลา นี่ก็ปลดปลาปะเนี่ยโอ้ย เอาหลายๆเด้อแมว ถ่ายเอาแมวปลดปลาก่อนอย่าไปกินปลาได้แมว <laughs> เอ้ย ถึกครับถึกแน่ครับ ปลดบ่หวาดบ่ไหวอีหลี นี่ก็คั่วปลดก็สิแล้วใช้เวลาโดนเติบไปเด้อนี่ ปลามันบ่น้อยๆนี่ ประมาณสิเกือบ10กิโลปลาอยู่นี่ ครับนี่ก็ อากาศบ่เป็นใจปานใดครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่มันแต่ละฝนก็มาสิมาอีกแล้วครับผมว่าสิกลับครับวันนี้ พอแล้วล่ะครับวันนี้ ตาแปะครับเคยมาหากินนำกันแต่ก่อน โอเคครับก็สิได้เวลากลับครับสรุปครับตาแปะ
ไปสรุปกันอยู่บ้าน
ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ ครับผม
ปลาไหมปลาไหลน้ำตาย
ครับ นานา นี่ครับ เมนูสไตล์สายลมบ้านทุ่งครับผม ไปใส่เบ็ดมาได้ครับ ได้ปลาไหลมาสามตัวครับผม ครับ ทำกินครับ นี่ปลาไหลสองตัวครับนานา นี่ก็ผักครับผม ใบกะเพรา แล้วก็ผักรวมมิตรครับ นี่ครับ ผักรวมมิตรครับ ผักสะไล แล้วก็เขือครับผม ใบกะเพราเนี่ย ยอดบักพริกเนี่ยครับ ปนกัน แล้วก็ผักอีเลิศ นี่ก็เครื่องครับผม ข่า ตะไคร้ กระเทียม พริกครับ โขลกให้ละเอียดแล้วก็เอาเป็นเครื่องคาวครับ นี่ก็ใส่ส้ม ใส่คนอร์ครับผม รสดี เกลือลงไปครับ ครับ น้ำเดือด เติมปลาไหลลงไปครับผม ครับ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้ครับผม ประมาณจัก 10-20 นาทีครับ จั่งมา ตาไปเลยครับนานา มันหอมคักๆ เลย ครับ หอมแฮงครับนานา โอ้ สุดยอดเลยครับผม นานา นี่ก็ได้ที่แล้วครับผม หอมครับนานา โอ้ สุดยอดเลย เติมใบกะเพราลงไปครับผม กับใบยี่หร่าหน่อยหนึ่ง ผสมกันครับ ครับนานา โอ้ หอมครับ สุดยอดเลยครับ หอมปลาไหล หอมเอียน โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตักกินจักหน่อยหนึ่งครับผม ปิดฝาไว้ ปิดแก๊ส
ครับ เมนูแซ่บๆ มื้อนี้ครับนานา ข้าวเหนียวกับอ่อมเอียนครับผม หรือว่าอ่อมปลาไหลครับ แซ่บๆ ครับผม
ครับนานา นี่ก็อีกเมนูหนึ่งครับผม ครับ ปลาช่อนไซส์สวยครับผม นี่ตัวนี้ ไซส์ 6-7 ขีดครับ ครับ ผมหมักไว้ตั้งนึ่งกินครับ ตัวนี้ก็สิกินได้สองสามคาบอยู่แล้วครับผม ตัวใหญ่พอสมควร ครับ ครับนานา นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับ เมนูมื้อนี้ของสไตล์สายลมบ้านทุ่งครับผม นึ่งปลาข่อแซ่บๆ หอมๆ ครับนานา ครับ ใส่ใบแมงลักหอมๆ ครับผม กับผักกวางตุ้งครับนี่ ลวกจิ้มแจ่วครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับผม โอเคครับนานา ก็ขอจบคลิปส่ำนี้แหละครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม เวลากินข้าวแล้วครับผม มาแซ่บๆ เหมือนกันครับนานา โอเคครับ สวัสดีครับ